เจ้าบ้านจันทบุรี เอฟ ซี เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆนะครับ
ครับ
ก่อนจะลงสนามในวันนี้นี่ชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับแล้วก็เป็นการชนะคู่แข่งแบบไม่เสียประตูด้วยนะครับคลีนชีทมาทุกนัดเลย วันนี้ก็ถือว่าเป็นนัดที่สิบหกนะครับตามตารางการแข่งขัน เคลียร์บอลเริ่มครับข้างหน้าเนี่ยมีนพรุษรออยู่ครับคิมจูชาล็อกหลบลุยมาเองล็อกอีกทีหนึ่งแล้วซัดด้วยขวาเบาเกินไปออกซ้ายมา อาเบเลโดเอาแล้วครับมาอยู่ฝั่งนี้บ้างแล้วอาเบเลโดเปิดโด่งมาแล้วซัดโอ้โห เข้าข้างตะ
ครับอาเบเลโดนะครับเปิดมาลูกนี้แล้วก็ บู
อาเบเลโดโอ้โหลูกนี้เสียหลักลื่นไปก่อนครับลูกเปิดก็ไม่ดี อ่าแล้วก็พุทธศิลป์เป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับ ณัฐวุฒิ มารัญยาว แล้วทะลุช่องให้ธรรมยุทธหลุดมาถึงเส้นหลังเปิดกลับมาแล้วดีดมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหวันเดอร์หลุยครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีแรก
ทีเดียวครับสปีดมาแล้วเปิดด้วยเท้าซ้ายครับแล้วมาจบนะครับที่
โต้ครับ มอสกิโต้รอเพื่อนก่อนอับดุลฮาฟิดเบือระเฮงวิ่งแลบมาแต่จ่ายขวางไปเอาแล้วครับคิมจูซานคืนกลับมาแล้วเข้าซ้ายยิงไม่เข้าครับโอ้โห
นี่กดด้วยซ้ายครับนี่จับหนูแต่งบอลได้ดีแล้ว
จ่ายมาครับวันเดอร์ลุยส์ลุยมาวันเดอร์ลุยเข้ามาในเขตโทษจ่ายต่อ ลูกนี้ถึงบอลก่อนแล้วไปที่
เบนเลโดนะครับหนูครับนี่ครับ ฟึบแล้วชี้จุดโทษนะครับให้กับจันทบุรี เอฟ ซี
หลุยหยุดแล้วซอยเท้าขยับมาแปะสบายสบายครับสอง
นี้ โอ้ไปคนละทางเลยครับ
อาเบเลโดโอ้โหตัวซ้ายมาแล้วเปิดโด่งมาแปะเจ้าจอครับสบายสบายเลยครับเจษดา
ลูกนี้ถือว่าทำได้สวยเลยนะครับอิกาซิโอ
วรศิลป์โอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับก็เป่าจบเกม